ตือนแล้วนะ อย่าหายานอนหลับกินเอง เคยมีเคสที่นอนไม่หลับแล้วไม่ยอมไปหาหมอ ไปขอยาจากญาติบ้างจากเพื่อนบ้าง อันตรายนะคะ เพราะว่ายานอนหลับถูกจัดอยู่ในกลุ่มยาควบคุม บางตัวถึงขั้นผิดกฎหมายเลย ถ้าเราไปสั่งซื้อเองโดยที่ไม่มีใบสั่งแพทย์ ส่วนมากก็จะเป็นพวก benzodiazepine หรือว่า Z-drug ซึ่งพวกนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้เรามีอาการเหมือนคนขาดยาได้ ถ้าเราหยุดกินเองหรือว่าไม่ได้ลดตามปริมาณที่เหมาะสม อย่างเช่นใจสั่นกระวนกระวาย บางคนนอนไม่หลับยิ่งกว่าเดิม แนะนำให้ไปหาแพทย์ให้แพทย์จ่ายยาให้จะดีที่สุดค่ะ แต่ถ้าไม่ได้มีอาการนอนไม่หลับรุนแรง อาหารเสริมตามท้องตลาดทั่วไปก็สามารถช่วยได้บ้างค่ะ อย่างเช่น Magnesium L Theonate L-theanine หรือว่า GABA ลองไปหาตัวที่วิจัยบอกว่าช่วยให้ผ่อนคลายนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ทุกตัวที่จะได้ผลนะคะ เพราะว่าเขาไม่ใช่ยา แล้วก็ต้องเช็คดีๆด้วยว่าทางแบรนด์เนี่ยใส่โดสถึงตามงานวิจัยจริงๆไหม เพราะมีหลายแบรนด์ตามท้องตลาดเหมือนกันที่ใส่โดสไม่ถึงตามงานวิจัย ใส่มานิดเดียวแค่พอเอาชื่อสารมาทำการตลาดได้เท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าแค่นอนไม่หลับชั่วคราว อาหารเสริมเรื่องนอนหลับทั่วๆไปสามารถช่วยได้ แต่ว่าต้องดูแบรนด์ดูโดส แล้วก็ดูหลักฐานตามงานวิจัยนะคะ แต่ถ้านอนไม่หลับรุนแรงจริงๆ อยากใช้ยานอนหลับ ต้องปรึกษาแพทย์เท่านั้น ไม่ซื้อกินเอง ไม่ขอจากเพื่อน เพราะการนอนหลับแบบปลอดภัยสำคัญกว่านอนหลับให้ได้ตอนนั้น แต่ส่งผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาวค่ะ